มาทุกวันไหมพี่
ทุกวันค่ะ
มาทุกวัน ตลาดสันติสุข บ่ายสามโมงเต็มทุกร้าน อันนี้คือปากหม้อป่ะพี่
ใช่ค่ะ
สามสิบบาท
ใช่ค่ะ
ชุดหนึ่ง ได้กี่ตัวสามตัว
ตัวค่ะ
สามตัว อันนี้
น้ำจิ้มดิบมะนาวใส่นะคะ
อันนี้เขาเรียกกุ้ยช่ายเนาะ
ใช่ค่ะผู้ชายหนึ่ง
หกชิ้นสามสิบบาท
ค่ะ
ทอดแบบทอดก็มี ทอด ยี่สิบบาท สามสิบบาท นี่ทำใหม่ๆเลย นี่ครับทำใหม่ๆเลย น่ากินน่ากิน นี่กำลังโรยแป้งปิดฝาหม้อ แม่ค้าคนเดียวทำหลายอย่างเลย ทั้งทอดกุ้ยช่าย ทั้ง ทั้งปากหม้อ โอ้สุดยอด น้ำจิ้มเด็ด โอ้ย มีแจ่วพร้อม ขนมจีนร้านนี้แซ่บ โดยเฉพาะน้ำยากะทิ อันนี้สิบ อันในยี่สิบ อันน้อยสิบห้าบาท